สบายดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องประธานฮ่างพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานนะครับ วันนี้เรากินข้าวเช้าคนเดียวนะครับ โอ้ยว่าสิกินผู้เดียวมาแล้วเนาะ มันดังมันดีไปปกติ พุ่นขี่รถมาแล้วพุ่น โอ้ย เงียบไหลมาพี่น้อง มึงดับไกลๆบ่ได้บ่น้อย โอ้ กูอยู่คนเดียวกูทำนู่นนี่ยกของหนักมึงไม่มา พอกูกินข้าวพวกมึงมาเลยนะไอ้พาย ไอ้ปายชื่อมันหลานชาย อุ้ยหอยได้พี่น้องเอ้ย หอยหอยสวัสดีครับ อันนี้หอยไม่ใช่หอยเชอรี่นะ มาไม่ไป
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วกินก็ยัง
ปิ้งหมู
อันนี้มันเป็นหอยนามันกินได้กินได้ทั้งยวงเลยได้พี่น้องเด้อ นานๆจะมาไลฟ์ในช่องนี้นะครับ บุคคลว่างพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้ม สุดยอด กินข้าวครับผมมา ผัดเผ็ดหมูป่า ใส่สตอ แต่ว่าหนังมันน่าจะยากผมว่า ผมเคยทำรอบก่อนแล้ว มันเคี้ยวไม่ได้เลยพี่น้อง อืม อืมหนังมันยากเลยรอบนึง สวัสดีครับสวัสดีครับ มาครับ กินน้ำกัน มาตูนกินข้าว นะ ฝากให้กินด้วยนะครับเฮ็ดคลิปใส่เบ็ดแน่ครับ จัดไป นี่หอยนานะพี่กินไหม
ครับ
เอามาแต่หนองบัวลำพู เซฟครับผม นะ อุ้ย หอยนา กินหนูเปล่า มีอยู่นะ ซื้อมาแช่ไว้ในตู้เย็นอยู่ เด็กชายโหน่งไปเข้าห้องบันทึกเสียงอยู่อุดรครับ กลับวันที่ กลับวันที่ยี่สิบโอ้ยไม่ใช่วันที่ยี่สิบ กลับวันที่ยี่สิบห้า ถ้าเป็นหอยเชอรี่มันต้องมันต้องเอาตามันออกพี่น้องอันนี้เป็นหอยนา ไม่ต้องออก กินข้าวเจ้า ครับท่านประธานครับผม มันจังเจ้า กินข้าวเจ้ามันจังเจ้ามันจังไว เอลจังไว เป็นคนที่ชอบสตอ แต่ไม่ตอแหลนะ ผัดเผ็ดหมูป่า สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ อร่อยครับผม บ่าวช่างเบาะ เอฟ ซี ขอบคุณครับ กินบ่ไป
กินปิ้งนะ
กินปิ้งยัง
ปิ้ง เมีย
น่าอร่อยแท้ แซ่บแซ่บ มาครับ อยู่บ้านนะวันนี้ มีแขกรับเชิญนะวันนี้ แขกมาจากสุรินทร์นะครับคู่ปรับเก่า ยังไม่ตื่น คนรวยเป็นแบบนี้แหละตื่นสาย ไอ้เรามันคนจนนี่มันต้องตื่นเช้านะ เพราะว่าเราหาเช้ากินเช้าไงไม่ได้หาเช้ากินค่ำ เสียตีกับเจ๊เอื้องวันนี้น่ะ คนแก่ปกติแถวบ้านผมนี่ตื่นเช้านะ คนแก่ทางสุรินทร์นี่ตื่นสายนะ ทุกเมนูครับจัดมา อยากได้เสื้อเสื้อหมดแล้ว จะหมูนะยังเฮ้ย ไอ้ตามมาสายวันนี้สิบหกนาทีแล้ว นาทีละสองบาท เข้างานสายนาทีละสองบาท เปิดมาเห็นพอหิวเลย หอยนาด้วยพี่น้องดูเป็นหอยเชอรี่ กินทั้งยวงเลยนะหอยนี่ อ่ะดูนะ กินกับหลานชาย ยังไม่อีก หนังสือไม่เรียน ส่งให้เรียนก็ไม่เรียน อยากได้มอไซค์ไป โรงเรียน อายสาวที่จะปั่นจักรยาน ซื้อ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ให้ ขับไปโรงเรียนได้สามวันพวกมันไส้ เขาเอาทรายไปกรอกใส่ตรง ไอ้ เครื่องใช่ไหม
<laughs> ครับ
เขาเอาเอาทรายไปกรอกใส่ตรงเครื่องน่ะ เละ โอ้หลังจากนั้นก็ออกจากโรงเรียน อืม เข้าสู่วงการว้าแดง นอนเว้นวงการนี้ กลางคืนไม่หลับไม่นอน แต่สุดท้ายก็เลิกได้นะ อืม ไม่เลิกได้ไงประธานฮ่างเป็นถึงวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด แต่หลานชายตัวเองอมหลอดอยู่ในห้องมันก็ไม่ได้สิ มันต้องเลิก
ครับ
มันไม่ดี ถ้าไม่อยากเรียนในระบบก็เรียนนอกระบบเอากศนอย่างนั้น สบายดี แซ่บครับผม สบายเฮ้ย หมูหยองทำรถแรงนี่ไหมโอ้แรงครับ ยกปุ้งให้เลย มาเด้อ ทุกท่านทุกคนที่เข้ามานะครับอ่านทุกเม้นต์นะนี่ อร่อยไหมหำน้อยอร่อยไหม หำน้อยหำนี้บ่ อันนี้หำใหญ่นะ น่าอร่อย นี่นา อุ้ยทุบ นี่นาร้อนๆ กินได้ทั้งยวงนะที่จริง เอาไม้มาจิ้มหอยนะตุน ตรงนั้นตรงนั้นเห็นไหม
ตรงนั้นอ่ะ
ตรงขอบเอ่อเลยเตาแก๊สไปนะ ตรงกระดาษฟอยล์นะเห็นไหม เงยหน้าขึ้น นั่นแหละ สุดแจ่วจะคำนะครับจัดไปสัน จัดให้พี่ พอดีประธานฮ่างมีโอกาสเดี๋ยวไปเที่ยวหา ต้องทักล่วงหน้านะครับบางวันไม่อยู่นะ บางวันผมไป งานนะ ผมก็ว่างแค่วันนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็ งานรถไถ ยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็ไปหาบอสโจแล้ว แซ่บๆ ในการอะไร ไข่ไหม ลำบากยากเข็น ขนาดไข่ยังได้ดาว
โอ้ คนละดาว
น้องคนละดาว กินข้าวแล้วก็เฮ็ดงานนะพี่น้องไม่มีอย่างหรอก กินข้าวเสร็จแล้วก็ทำงานนะครับ ประชุมทีมคิดคอนเทนต์นะครับถ่ายทำตัดต่อ แล้วก็มีงานเพลงด้วยนะ งานเพลงหลายเพลงทำ ค้างไว้เนี่ย ประธานคือโหลดครับ ติ้นเนี่ยก็ อันเดือให้เบิ่งเนี่ยครับ แซ่บครับผมสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาว กินกับหอยครับ ต้นฮัก ผมส่งลงอุดรเมื่อคืนนี้ กลับจากภูทับเบิกแล้วเพิ่นขอลงอุดร กินใบบักกูดโชว์เนี่ย นั่นเหรอ เคี่ยวบุดีเด้อ ย้ำขาดบ่ล่ะ สวัสดีหนูเกตสวัสดีครับ คุณยุพินสวัสดีครับเป็นตาแซ่บ อร่อยครับผมหอจกพาตี ลูกชายลงอุดรครับ <coughs> ลูกชายอยู่อุดร ลูกชายไปทำงานที่อุดร ไปห้องบันทึกเสียง อยากกินน้ำเด้มาครับ น้ำจิ้มหอย แซ่บครับผม เอฟ ซี จากอุบล หิวตามเลย มักตามมันลาบ่วะ ไอ้ตามมันว่าจะเอา รถไปติดเครื่องเสียงเลยอะไรเนี่ย มันบอก มันคือบท เขียนไปลงเวลาคือบททักมาลา
บ่บอกปากกา
ไม่บอกว่าไม่กล่าวเดี๋ยวให้ลาเลยนะลายาวๆเลยไม่ต้องจ่ายเงินเดือน ลายาวๆเลย ผัดเผ็ดหมูป่า ใส่สตอ อืม
ขนาดใครยังต้องดาว
อืม ขนาดไข่ยังต้องเดา อยู่เจใดของหนองเสือเขา เจทางเหนือครับ อยากกินหอยนะ น้องบิวตี้ หอยเยอะเลยแถวน้องบิวตี้อยู่นะ ไม่มีอะไรไหมแล้วก็
อะไรครับ
ไปไปเปิดตู้เย็นนะตู้ตู้เปิดตู้เย็นไหม มีอะไรเหลือไหม แซ่บครับผม ไม่มีไม่มีเอ็มร้อยมีอะไรเนาะ เออปิดปิดเลย แป๊บนึงพี่น้อง เอ๊ะ ไปไป เดี๋ยวแป๊บนึง รถขยะมาพี่น้อง ซื้อเอ็มร้อยให้เจ้า เงินได้ไปเสียปะ ดูไปถามได้อีก บอกน้ำมาตังร้อยหนึ่ง ไปไปไปซื้อนะ แซ่บครับผม เพียงไผ่นมเลย โอ้ยบติดลิขสิทธิ์โซนอ เอาสำนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวผมไปซื้อ เอ็ม ร้อย ให้กับ พนักงานเก็บขยะนะครับเป็นสินน้ำใจเพราะว่าขยะบ้านผมมันเยอะนะครับ เพิ่นเปิดเพลงมาพี่น้องผมย่ามันติดลิขสิทธิ์